เห็นไหมมันดึงเลย
ฉีกออกหมดเลย
โทรไปหาพี่เปี้ยวพี่เปี้ยวบอกมันแหละ
หมดเลยเสาหมดเลย นี่เสานี่ก็ร้าวนี่กำแพงนี่ก็ร้าว
ครับครับ ค่ะ จากกรณีที่มีถนนทรุดตัวค่ะ ได้รับแจ้งเหตุยังไงบ้างคะ
ได้รับแจ้งนะครับจากลูกบ้านนะครับ ว่ามีพื้นที่ทรุดตัวบริเวณหน้าปากทางเข้าวัดบ่อนะครับ พื้นที่ที่ทรุดตัวนะครับ อยู่ช่วงประมาณกว้าง 5 ยาว 8 เมตรนะครับผม ลึก 2 เมตรนะครับบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งเป็นโครงการของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ซึ่งมีผู้รับเหมาในการรับช่วงในการทำโครงการร้อยท่อสายไฟลงดินนะครับ ลงแม่น้ำเจ้าพระยาและนำไปขึ้นที่ตำบลบางตะไนนะครับ เกิดทรุดตัวบริเวณนี้ครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยการจราจรเป็นไงบ้างคะ
การจราจรนะครับจาก5แยกปากเกร็ดนะครับ ก็มีการติดขัดมากนะครับ ขอให้หลีกเลี่ยงในการเดินทางสัญจรเข้าบริเวณท่าน้ำปากเกร็ดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางผู้รับเหมานะครับกำลังนำเครื่องจักรคาดว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ จะนำเครื่องจักรเข้ามาที่หน้างานนะครับ โดยที่ นำมาแก้ไขปรับปรุงให้แล้วเสร็จภายในคืนนี้ครับผม
ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยทางเทศบาลนครปากเกร็ดอะค่ะจะดำเนินการยังไงต่อไปบ้างคะสำหรับประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ค่ะ รวมถึงตึก ใกล้เคียงที่อาจจะเกิดปัญหาในอนาคตค่ะ
ในนามของเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับ ตอนนี้นะครับได้รับแจ้งจากลูกบ้านนะครับ ข้างร้านโอชาบริเวณหน้าวัดบ่อนะครับ ว่าพื้นบ้านและตัวอาคารนะครับ มีส่วนได้รับความเสียหายบางส่วนนะครับ ก็ให้ท่านลูกบ้านนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ หากบ้านท่านนะครับ ได้รับความเสียหายก็ขอให้แจ้งเทศบาลมาถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ท่านสามารถขอมาดูกล้องวงจรปิดบริเวณตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนำไปแนบหลักฐานในการเรียกร้องค่าเสียหายกับผู้รับเหมาของการไฟฟ้านครหลวงได้ครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงพี่
ก็ผมกำลังนั่งคุยอยู่กับป้าอยู่ดีๆผมก็ได้ยินเสียงมันบึ้มลงไปเลย
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เห็น ครับผมมองเห็นผู้ชายขับรถไงแล้วก็เด็ก
อืม
ผมก็เลยวิ่งไปช่วยเด็กจูงมือเด็กขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วก็ช่วยหิ้วรถเขาขึ้นมา แล้วมันก็เริ่มทยอยทรุดลง
อืมก็คือถนนมันไม่ดีอยู่แล้วเหรอพี่หรือว่าไง
ใช่ครับมันร้าวตั้งแต่2-3วันแล้วครับมันร้าวเมื่อคืนแต่เมื่อเช้าไปดูถ่ายรูปมามัน แตกหนักกว่าเมื่อวานอีกครับ
อืมมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรพี่พอจะทราบไหมว่ามันร้าวอ่ะเพราะปกติมันไม่เป็น
ผมว่าก็เมื่อคืนแบบว่าท่อน้ำประปามันแตกไงแล้วข้างล่างเป็นทรายแล้วน้ำมันเซาะลงไปหมดแล้วมันก็ทำให้
อ๋อ
ข้างในเป็นโพรงเลยอะครับ
แล้วปกติเขาทำถนนกันทุกคืนไหมพี่พอดีเห็นมีคนบอกว่าทำกันทุกคืนเลย
โอ้แต่เมื่อคืนก็ทำประมาณดึกเหมือนกันนะเมื่อคืนเขาบอกเขาเมื่อคืนเขามาแยก เพราะผมปิดประตูวัดตอน2 ทุ่ม
อืม
เขามาแยกอะครับเขามาแยกไอ้ตรง เขาบอกอย่าหาเพราะว่าท่อน้ำประปามันรั่วอะครับ
อืม แล้วมีใครได้รับบาดเจ็บอะไรบ้างไหมพี่
ไม่มีครับ
มีรถคันเดียวเหรอพี่รถมอไซค์
คันเดียวครับเป็นมอไซค์
แล้วทางวัดเนี่ยได้รับผลกระทบกับไอ้ที่ถล่มไหม
มันก็มีอะครับ รอยโบสถ์ข้างๆมันร้าว
ลูกเขาอ่ะ ลูกเขาขี่มอไซค์ด้วยเป็นแผลหน่อย
กลัวกลัวว่ามันจะแตกไหมพี่ผนังวัดเนี่ยรอยโบสถ์
โอ้โฮก็ยังไม่แน่ใจก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างงี้อาจจะมีอะครับ
สะเทือนรถวิ่งอะนะ
ก่อสร้างอะครับ อาจารย์ก็คือทำให้ความเสียหายของโบสถ์ที่วัดเป็นไงบ้างครับ
ช่วงก่อสร้างก็ พอเขาแจ้งมาบอกว่าดินข้างล่างมันสไลด์เราก็เลยบอกว่าข้างวัดข้างบนของเราอ่ะ มันก็เริ่มมีการแตกร้าวเพราะว่า พื้นมันทรุดตัวลงมันก็ค่อยทรุดลงทีละหน่อยแต่ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่ ดูแลให้คอยดูตลอดเวลาแต่เขา บอกว่า เราบอกว่าถ้าหากเรากั้น ให้ไม่ให้รถวิ่งผ่านหน้าวัดก่อนได้ไหมช่วงหนึ่งเขาก็เกิดกลัวว่าจราจรจะติดขัด ก็เขาคิดว่ามันไม่ทรุดมากแต่เราไม่รู้ไงโยมว่าข้างล่างมันจะเป็นยังไงแต่พอวิ่งมาก็วันนี้นะ พูดไม่ถึง
เสาโบสถ์ทรุดหมดเลย
3วัน ทรุดหมดเลยแล้วก็ ลงอย่างที่เห็น ทางลงอย่างที่เห็นแต่กำแพงวัดของเราก็ทั้งแถบเลยมันจะมีแถบ เพราะว่า
ลงเอ็นลงทั้งแถบเลยใช่ไหมครับ
ทั้งแถบ มองเห็นโพรงได้ชัดเลย มันดึงตัวกันลง
ค่ะ ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยค่ะว่าได้รับแจ้งเหตุยังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นนะครับเมื่อวันนี้เวลาประมาณ 11:30 น.นะครับก็ได้รับ และรับแจ้งนะครับจากประชาชนนะครับที่ว่ามีเหตุถนนทรุดตัวนะครับบริเวณจุดกลับรถโค้งวัดบ่อนะครับท่าน้ำของถนนปากเกร็ดนะครับก็ได้จัดเจ้าหน้าที่เข้ามาเร่งรัดเข้ามาตรวจสอบนะครับก็เห็น ดังภาพนะครับว่ามีการทรุดตัวลงไปนั้นเป็นหลุมนะครับเป็นโพรงลงไปประมาณกว้างประมาณ15นะครับยาวประมาณ10กว้าง15นะครับยาว15กว้าง10นะครับแล้วก็ลึกลงไปประมาณ 4-5 เมตรนะครับ บริเวณดังกล่าวนะครับแต่ว่าไม่มีรถของประชาชนได้รับความเสียหายหรือได้รับบาดเจ็บนะครับในจุดดังกล่าวนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับในจุดดังกล่าวจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะเป็นโครงการร้อยท่อ สายไฟนะครับสายแรงสูงนะครับที่จากฝั่งของถนนชัยพฤกษ์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาข้ามมาฝั่งปากเกร็ดนะครับแต่ปรากฏว่าในช่วงในการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมีการทรุดตัวนะครับของดินใต้พื้นผิวการจราจรที่ทรุดออกไปนะครับทำให้เกิดเป็นโพรงนะครับทำให้รับน้ำหนักไม่ไหวแล้วก็ทรุดตัวลงมานะครับซึ่งประกอบกับเมื่อวานที่ผ่านมาก็มีลักษณะของแนวท่อประปานะครับท่องานท่อประปาแรง ท่อเมนนะครับมีแตกด้วยเนื่องก็คงจะเป็นการเกี่ยวเนื่องจากการทำ โครงการนี้ด้วยนะครับโครงการของการร้อยท่อทำให้ท่อประปาแตกก็ทำให้มีน้ำอยู่ใต้พื้นดินด้วยนะครับทำให้เกิดการทรุดตัว
ค่ะคาดว่าจะแก้ปัญหาและสามารถเปิดการจราจรได้ประมาณช่วงไหนคะ
นะครับ การจราจรวันนี้คงต้องปิดโดยเด็ดขาดนะครับน่าจะใช้เวลาดำเนินการเนี่ยเดี๋ยวต้องรอ ประชุมสรุปร่วมกันระหว่างทางเทศบาลและผู้รับจ้างนะครับว่าผู้รับเหมาว่าจะดำเนินการแก้ไขอย่างไรนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับก็เดี๋ยวต้องมี ต้องประชุมร่วมกันก่อนแต่คาดว่าน่าจะใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยต้องมี3วันนะครับอย่างเป็นอย่างต่ำนะครับเนื่องจากเดี๋ยวต้องมีการปักชิดพายเพื่อป้องกันการสไลด์แล้วก่อนถึงจะเอาชิ้น ดินบดอัดลงไปนะครับเบื้องต้น ครับ